มื้อนี้ก็สิแกงผักขี้เหล็ก มีน้ำย่านาง ผักขี้เหล็ก แล้วก็เนื้องัว เนื้อหมูไม่มี มื้อนี้ใส่เนื้อวัว
วัวที่เราต้ม
ใส่ผักชะอม หัวผักหอม อุปกรณ์
มาเบิ่งในครก
ส่วนผสมก็มีเท่านี้ละ เดี๋ยวนี้กำลังตำ เข้ามา ใส่พริก ใส่จักหน่วย
พริกสามสี่หน่วย
พริกสามสี่หน่วย
ตำข้าวเบือ
ตำข้าวเบือ ตำเข้ามา ตำให้มันละเอียดเลยครับ ตำแรกๆ คือใส่หน่อย
มันจะเย็น
น้ำยานางก็เขียวอึมครึมอยู่ แล้วน้ำยานางใส่ไป เราใส่เบิดทั้งหมด คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็สิเป็นตอนอีหลีแบบนี้ล่ะ เรียกว่าน้ำย่านาง น้ำแกง เอาหม้อ เทลงใส่หม้อเลยบัดนี้ คือว่า ขูดลง นี่ ตัว นำไปค้างเตาแก๊ส ขึ้นไฟ ฮ้อนๆ แล้วเฮาก็สิเอาขี้เหล็กลงเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ แม่บ้านเพิ่นจัดการอาหารแลงมื้อนี้ แกงขี้เหล็กใส่เนื้อวัวต้มเปื่อย เนื้อหมูบ่มี ใส่เนื้อวัวนี่ละ รอให้น้ำมันร้อนก่อน เฮาจั่งเอาขี้เหล็กใส่ คนไปเรื่อยๆ ย้านมันติดหม้อ ย้านข้าวมาติดหม้อ มันต้องคนเรื่อยๆ เด้อ น้ำย่านางเขียวอึมครึม เขียวอึมครึมเลย ทำกับข้าวแบบบ้านๆ กินง่ายอยู่ง่าย สไตล์หนุ่มสกล อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า ครัวก็ครัวบ้านๆ เพราะว่าทำกับข้าวกินอยู่นาเลยนี่ ต่อไปเอาหยังลงบัดนี้
ปลาแดก
ปลาร้านัว ปลาแดกนัวคนผู้ไทย ปลาแดกเอามาจากบ้านนาดอกไม้ นัวๆ ดอกปลาแดกอันนี้
ใส่
เป็นตอนเอเล่เลย คลุกเข้า คลุกเข้า เอ้ย ตอนเอเล่เลยบัดนี้ บ่มีหนอน
ตอนต่อไปที่ใส่ผักขี้เหล็ก
ใส่ผักขี้เหล็ก
ขี้เหล็กต้มจืดแล้ว
ผักขี้เหล็ก เก็บเอาเด้อ บ่ได้ซื้อผักขี้เหล็ก หาเก็บเอา
เอาเนื้อ
ต่อไปก็เป็นเนื้อ เนื้อวัวต้มเปื่อย มีหมดซุส่วนเนื้อ เทลงไป
เบิ่ง
กดโบ๊ะบะ โบ๊ะบะ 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 จักหน่อยก็สิสุกแล้ว
เสร็จสิ้น
ขั้นตอนต่อไปก็สิใส่ผัก มีผักหยังล่ะ
ต้นหอมกับผักคะ
ต้นหอมกับชะอม ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ลงไปเลย เป็นอันเสร็จสิ้น ใส่ชะอมด้วย หอมหอม ฝาหม้อมาปิด
ปิดแก๊สพี่น้อง
ปิดแก๊ส เสร็จเรียบร้อย